เหลือจะเชื่อชาวเขมรไม่เชื่อคำเตือนของ NASA กรณีภาพถ่ายจุดความร้อนโผล่ทั่วประเทศกัมพูชา แต่ว่ากลับเชื่อคำพูดของกระทรวงสิ่งแวดล้อมเขมรที่ออกมาบอกว่าภาพถ่ายดาวเทียมดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ ทั้งๆที่เขมรมีปัญหาเผาป่าเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ โอ้คุณพระช่วย ขนาดหลักฐานเห็นอยู่ทนโทษยังบอกว่าเป็นข้อมูลเท็จ แต่ว่ากับคำโกหกของรัฐบาล คนเขมรกลับหลับหูหลับตาถอดสมองเชื่อก็ได้ เรื่องแบบนี้ใครได้ยินคงจะต้องเอาเท้าขึ้นมากายหน้าผากอย่างแน่นอน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเก็บตกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกสักเล็กน้อยนะครับ กับเรื่องราวเกี่ยวกับกัมพูชาที่เพิ่งจะผ่านไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง กับกรณีของภาพถ่ายดาวเทียมจาก NASA ที่ปรากฏจุดความร้อน หรือว่า Hot Spot จำนวนมากในประเทศกัมพูชานะครับ ที่สอดคล้องกับภาพถ่ายดาวเทียมของไทย ที่ปรากฏจุดความร้อนเช่นเดียวกันซึ่งตอนนั้นเฉพาะภาพถ่ายดาวเทียมของไทยผมก็เคยทำคอนเทนต์ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไทยกำลังมีปัญหาเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ได้มีการส่งคำร้องขอไปทางกัมพูชานะครับ ขอความร่วมมือให้ประเทศกัมพูชาเนี่ยแจ้งไปที่ประชาชนตนเองให้ลดการเผาป่าที่เป็นต้นเหตุของ พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ว่าชาวเขมรในตอนนั้นนะครับ เขาก็บอกว่าประเทศในย่านอาเซียนเนี่ยประเทศอื่นๆนะครับ เขาก็เผาป่าด้วยกันทั้งนั้น แต่หากว่าขยายแผนที่ให้กว้างขึ้น เผลอๆทั้งไทยลาวพม่ารวมถึงเวียดนามเนี่ยต่างก็น่าจะมีจุดแดงเยอะพอๆกับเขมรนั่นแหละก็เรียกว่าตอนนั้นไทยเราเตือนไปนะครับ แต่ว่าทางเขมรเองก็ยังคงไม่สำนึก แล้วในเวลาไล่เลี่ยต่อมานะครับ ก็ปรากฏว่าทาง NASA ของอเมริกาได้มีการโพสต์ภาพถ่ายดาวเทียมที่มีลักษณะเดียวกันกับดาวเทียมของไทยก็คือ ตรงกัมพูชานะครับ เขาจะมีจุดความร้อน ขึ้นมาแทบจะทั่วทั้งประเทศกัมพูชา แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าทาง NASA จะออกมาเตือน แต่ว่าประเทศเขมรประเทศที่ไม่มีดาวเทียมเป็นของตัวเองนะครับ กลับออกมาตอบโต้ภาพถ่ายของ NASA โดยที่ทางกระทรวงสิ่งแวดล้อมของเขมรนะครับ ได้ออกมากล่าวหาภาพถ่ายของ NASA ว่าเป็นข้อมูลเท็จที่ไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าจุดความร้อนดังกล่าวเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนของประเทศ แล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่ ทางกระทรวงสิ่งแวดล้อมของเขมรก็พูดไปเรื่อยนะครับ ทั้งๆที่ตอนนั้นทางเขมรก็มีปัญหาเรื่องของการเผาป่าเยอะในหลายจุดหลายพื้นที่ แล้วจากการที่กระทรวงสิ่งแวดล้อมของเขมรออกมาปฏิเสธภาพถ่ายของ NASA ก็ปรากฏว่าทำให้ชาวเขมรหลายคนนะครับ ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งมุมมองของชาวเขมรนะครับ ต้องบอกว่าใครฟังเนี่ยก็คงจะต้องเอาเท้าขึ้นมาก่ายหน้าผากเลยนะครับ เพราะว่าชาวเขมรส่วนใหญ่ กลับไม่เชื่อภาพถ่ายดาวเทียม แต่ว่ากลับไปเชื่อคำพูดของทางกระทรวงสิ่งแวดล้อมของกัมพูชา ซึ่งทางผมเองก็สงสัยนะครับว่ากระทรวงสิ่งแวดล้อมของกัมพูชาเนี่ยมีหน้าที่หรือว่าได้ทำอะไรบ้างในประเทศของตน เอาละและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมว่าเราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดูเล่นๆดีกว่านะครับ ว่าพวกเขาจะว่าอย่างไรกันบ้าง กับภาพถ่ายของ NASA ที่ระบุว่าประเทศกัมพูชามีจุดความร้อนขึ้นทั่วประเทศ เรามาเริ่มที่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนแรกนะครับ คนแรกก็เข้ามากล่าววิพากษ์วิจารณ์ทาง NASA ว่า NASA รวมถึงพรรคฝ่ายค้านของกัมพูชา พวกเขามักจะเผยแพร่ข้อมูลเท็จ ปลุกปั่นประชาชน ถือว่าเป็นมลพิษต่อสังคมกัมพูชา เช่นเดียวกับชาวเขมรคนต่อมานะครับ คนที่เข้ามายุยงปลุกปั่นให้มีการเผาป่านะครับว่าพวกเราชาวเขมรเนี่ยเผามันซะ อย่าไปฟังพวกนาซาไม่มีอะไรจะทำแล้วละมั้งพวกเราเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ ต่อมาก็พูดถึงเหตุผลของการเผาป่าของชาวบ้านนะครับว่าการเผาป่าเนี่ยก็เพื่อให้ชาวบ้านเดินทางสะดวกและช่วยในการดักจับสัตว์ป่า เช่นเดียวกับคนต่อมาที่มาให้ข้อมูลว่าเราเผาเพื่อให้มองเห็นป่าได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับคนต่อมาที่มาให้เหตุผลว่าการเผาป่าเนี่ยก็เพื่อป้องกันบ้านเลือกสวนไร่นาจากไฟป่าเพื่อไม่ให้ไฟป่าทำลายทรัพย์สินของชาวบ้านต่อมาครับอ้างอิงถึงประเทศไทยว่าในเมื่อการเผาป่าอยู่บนแผ่นดินของกัมพูชา ประเทศไทยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาควบคุมอะไรกับพวกเรา มุมมองต่อมาเลยครับ ฉันจะไม่มีวันเชื่อ ยกเว้นสิ่งที่กระทรวงสิ่งแวดล้อมกัมพูชาออกมาชี้แจง นั่นละฉันถึงจะเชื่อ เช่นเดียวกับคนต่อมาครับที่กล่าวว่าใช่แล้ว ต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐฉันก็ไม่มีวันเชื่อ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่กระทรวงสิ่งแวดล้อมของพวกเราออกมาชี้แจง เมื่อนั้นฉันถึงจะโอเค ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าพวกนี้นี่เขาถอดสมองกันอ่ะมาที่ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าฉันซึ่งเป็นประชาชนชาวกัมพูชาขอประณามนาซาที่อาจทำให้บริการอินเทอร์เน็ตต้องหยุดชะงักเนื่องจากการรบกวนจากดาวเทียมของคุณ ต่อมาครับแสดงทัศนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยสงสัยเวียดนามแต่ว่าตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าไทยกับสหรัฐกำลังร่วมมือกันเพื่อสร้างปัญหาให้กับเราตั้งแต่ปราสาทพระวิหารชายแดนท่าเทียบเรือเขื่อน ซี แอล วี เกาะกูด ลิ้มกิมยารวมถึงไฟป่า ต่อมาก็ประชดว่าควรห้ามจุดธูปเทียนทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยซะเลย ต่อมาครับกล่าวอ้างอิงไปถึงนายฮุนเซนนะครับว่าในฐานะคนกัมพูชาฉันสนับสนุนที่บางคนเสนอว่าเราไม่ควรเผาป่าแต่ว่าปัญหาก็คือด้วยความโง่เขลาของสมเด็จฮุนเซนเขากลับพยายามตัดป่าไม้บนเขาจนหมด ต่อมาครับกล่าวเสริมตรงนี้ว่ากัมพูชาตัดไม้ในป่าออกไปจนหมดแล้ว แล้วไฟป่าที่ว่าละมาจากไหน NASA กำลังบิดเบือนความจริง พวกเราควรระวังเอาไว้ให้ดี ต่อมากล่าวว่ามันเป็นเรื่องภายในของเขมร แต่ว่าฉันเชื่อว่ามีกลุ่มคนที่หยิ่งยโสกลุ่มหนึ่งที่ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิด คนเขมรต้องพยายามยับยั้งคนกลุ่มนี้เอาไว้ ต่อมาครับวิพากษ์วิจารณ์ว่าบ้าเอ้ย ถ้าหากว่ามันเผาไหม้แบบในแผนที่ดาวเทียมจริงๆ ป่านี้คนกัมพูชาเนี่ยคงจะสุขกันหมดแล้ว ต่อมาครับฉันทำงานในออฟฟิศและยังไม่เคยเห็นไฟไหม้ป่าสักครั้ง บางทีอาจจะต้องไปถามพวกคนเลี้ยงวัว ต่อมาครับวิพากษ์วิจารณ์ว่าอย่าบอกนะว่าชาวโลกเนี่ยเกลียดชังทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชา แม้กระทั่งดาวเทียมของ NASA ก็เกลียดเรา ต่อมากล่าวว่าจริงๆแล้วชาวนาจะเก็บเกี่ยวและเผานาข้าวในช่วงนี้ ถ้าหากว่าคุณไม่เชื่อก็ลองขับรถผ่านทุ่งนาแล้วดูด้วยตัวคุณเองสิ ต่อมานะครับคนนี้ก็วิเคราะห์ไปเรื่อยเปื่อยว่าดูจากภาพเนี่ยฉันคิดว่าเราไม่ได้ตั้งใจเผา แต่ว่าจุดความร้อนอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโลก ก็อย่างเช่นในลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียที่ไฟป่าเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งเอาล่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูความคิดเห็นของชาวเขมรที่เชื่อถือภาพถ่ายจาก NASA นะครับ อย่างเช่นความคิดเห็นแรกที่กล่าวเอาไว้ค่อนข้างยาวนะครับว่าฉันขี่รถจากกำปงธมไปพนมเปญตอนกลางคืน และเห็นไฟไหม้อยู่บนภูเขาเกือบทุกลูก ไฟลุกไปแนว ตั้งแต่เชิงเขาไปจนถึงยอดเขา กระทรวงสิ่งแวดล้อมไม่ได้รู้สึกอะไรเกี่ยวกับสภาพอากาศในเขมรเลยหรือตอนนี้ดาวเทียมบอกว่าเขมรกำลังมีการเผาไหม้แทบทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาและป่าไม้ ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ คนนี้ก็มีการกล่าวอ้างอิงมาถึงไทยด้วยนะครับว่า ถ้าหากว่าเราพิจารณาอย่างลึกซึ้ง เราจะเห็นว่าไทยคำนึงถึงสุขภาพของประชาชนมาก่อนเป็นอันดับแรก กัมพูชาควรเรียนรู้จากสิ่งนี้ แม่ก็ต้องบอกว่าความคิดเห็นของชาวเขมรที่ยังพอมีความรู้ก็ยังคงพอมีให้เราได้เห็นอยู่บ้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะน้อยก็ตาม เอาละว่าแต่ว่ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามีอะไรที่อยากจะบอกกับชาวเขมรก็สามารถแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ